โอเคครับ วันนี้เราจะมาคุยกับแฟนอวดพวกคุณกัน แต่ เอ๊ะ ผมไม่มีแฟนนี่หว่า ไม่เป็นไร ผมไม่มีแฟน ผมก็สร้างขึ้นมาได้ ผมไม่ได้จะมาสอนสร้างมนุษย์หรือสอนเล่นแร่แปรธาตุอะไรหรอกนะ แต่ผมจะมาทำ Talking Bot คุณแฟนต่างหาก พื้นฐานของแฟนเราก็คือ Bot Discord ครับ ใช่ครับ Bot Discord หลักการก็คือเราจะสร้าง Bot Discord ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ Bot ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่เข้ามาในห้องตอนที่เราเรียก จากนั้นฟังเสียงเราครับ แล้วก็เอาเสียงเราไปประมวลผลเป็นข้อความ หรือคือ speech recognition จากนั้นเราก็เอาข้อความไปให้ เอ ไอ ช่วยเลือกคำตอบให้กับเรา ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ if else ก็เพราะผมขี้เกียจครับ การเขียนทุกเงื่อนไขมันใช้เวลาแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะไป เอ ไอ น่าจะเป็นคำตอบมากกว่า และแถมมันยังทำให้เป็นธรรมชาติด้วย จากนั้นเราก็เอาคำตอบที่ได้ไปอ่านออกเสียงหรือทำ text to speech แล้วก็ให้บอทเล่นเสียงนี้ออกมา แค่นี้เราก็จะได้หลักการคร่าวๆของคุณแฟนเราแล้ว ต่อไปก็คือไปหา tool ในการทำงานต่างๆกันเลย การทำ speech recognition นั้นผมเลือกใช้ Google Speech to Text เพราะคิดว่ามันใช้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีให้ทดลองฟรีด้วย ส่วน เอ ไอ ในการถามตอบผมเลือกเป็น dialogflow ของ Google ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติ แล้วก็สามารถประมวลผลคำได้ดี และส่วนสุดท้ายที่ทำให้แฟนเราจะเป็นแฟนที่สมบูรณ์แบบก็คือการอ่านออกเสียงนั่นเอง ตอนแรกผมก็คิดจะใช้ Google นะ แต่ว่า
ทดสอบการอ่านออกเสียงภาษาไทย
นั่นแหละครับ โอเค ได้เวลาที่ผมต้องหาแล้วว่ามี text to speech อันไหนที่เสียงไพเราะบ้าง
ทดสอบการอ่านออกเสียงภาษาไทย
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 ทดสอบการสังเคราะห์เสียงพูดภาษาไทย
แล้วผมก็พบกับ bot noi ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูครับ
ทดสอบการอ่านออกเสียงภาษาไทย พี่ชาย สวัสดีค่ะ
น่ารักอ่ะ โอเค เครื่องมือเราก็ครบแล้ว ต่อไปก็คือลงมือสร้างคุณแฟนกัน หลังจากที่เราสร้างคุณแฟนเสร็จแล้ว ก็เอาไปทดสอบกันเลย สวัสดี
ดีจ้า
คิดถึงจัง
รักเหมือนกันค่ะ
โอ้ชิต เออ หรือผมจะเขียนเงื่อนไขอะไรผิดพลาดหรือเปล่า โอเค หลังจากที่ผมดีบักเสร็จแล้ว ได้เวลาที่เอาคุณแฟนมาอวดแล้ว สวัสดี
หวัดดีค่ะ
กินอะไรหรือยัง
ทานแล้วค่ะ อิ่มมาก
คิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกัน
รักนะ
รักเธอเหมือนกัน
เอ้ย เขิน โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย